โอ้ท่านพระอภัยมณีใหญ่ทำร้ายกันได้ลงคอเหตุไฉน ใครกันหนอมาเปลี่ยนใจเจ้าไปจากข้า
ยี่สิบหก มิถุนามาน้อมนบ เวียนบรรจบครบรอบชอบวิถี
หรือว่าเพราะรัก
รผู้ ผู้กลอนอักษรศิลป์ ฉันกาพรนิราชเธอเรื่องงาม สงสัย ไม่สิ้น ให้วิญญาณ ประมาณการสิ้นเดือนไม่เพื่อนกัน อุตสาหร ทอง ตกตกไทย ตามเขาไปใหญ่ ในไพศาล หนึ่งโลกี ที่รู้ พุ่งออกมา ได้เป็นใหญ่ในพวกปีศาจพายจะกลกายโตใหญ่
ทิ้ง นางยักษ์ไปรักคนอื่น
เนี่ยเราออกมาจากถ้ำเนี่ยเป็นเวลาสิบสี่วันแล้ว คิดถึงลูกมาก คิดถึงผัวรักมาก ผัวรักของเราเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะเด็กๆอ่าผัวรัก
นี่ลูกสินสมุทร
ถวายบังกะโลพะยะค่ะ
บังคม พ่อมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเจ้า
หรือมีเรื่องอะไรท่านพ่อ
พ่อไปแอบเห็นแม่ของเจ้าเป็นยักษ์
ฮะ
ฮะ ถ้าฝืนเรายังอยู่ในถ้ำนี้เดี๋ยวอีนางยักษ์มันกลับมามันต้องกินเราอย่างแน่นอน
กลัวจังเลย
แม่เรียกจ้ะ ช่วยพาฉันกับลูกสินสมุทรหนีอีนางยักษ์หน่อยจ้า
ได้จ้ะเดี๋ยวน้องจะพาท่านทั้งสองว่ายน้ำหนีไปเอง
ลูกสินสมุทร ลูกสินสมุทร พี่พระอภัย พี่พระอภัย ไป พี่พระอภัย สินสมุทร ไม่อยู่ หายไปไหนเนี่ย เด็กๆเห็นพระอภัยของแม่ไหมคะ ไม่เห็นเลยเหรอ ตายแล้วเราจะต้องรีบไปหาแล้วล่ะ
เดี๋ยวลูกจะถ่วงเวลาไว้ เห็นนางยักษ์ไหมครับ เด็กๆ นางยักษ์อยู่ไหน
ฉะนั้นลูกสินสมุทรลูกดูแลตัวเองดีๆนะบ๊ายบาย
โอเคที่กำลังอาจารย์
ว่ายน้ำได้ที่ไหนลูก
ไปว่าที่ริมชายหาดมา
แล้วพ่อของเจ้าล่ะลูกพ่อของเจ้าอยู่ที่ไหนแม่จะจับดีเดี๋ยวนี้นะ นี่ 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 เด็กเห็นผัวฉันไหมจ้าผัวฉันหายไปไหน
อ้าวคนดูหายไปไหนหมดเนี่ย อ๋ออยู่ทางนี้รู้ไหมว่าเป็นตัวอะไร
โยธา อาเฮเฮยบาทตวน กับตวนตามพระทางเฮยอาภาได้เฮ
เอาใครไม่ใช่ไทยเอาไปลง เฮ้ยโอ้โหเอาไปลงอย่างรวดเร็ว เอาคนไทย คลื่นใหญ่มากเลย
อ๋อจ้าคนว่ายน้ำมาแล้ว
ใครนะ
คนคน
คนว่ายน้ำเอาจะจะช้าอยู่ใหญ่ รีบลงไปลากเขาขึ้นมาเกาะแก้วพิสดารเร็วกระโดดกระโดดเร็วกระโดดกระโดด ไปไปเร็วเร็วเร็วกระโดดลงมาเร็วนางเงือกหนีตายมา
หนีตายมาจากอีนางยักษ์
นางยักษ์
นางยักษ์พระเจ้าค่ะ
เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เคยเห็นนางยักษ์มันมาเกาะแก้วพิสดารเลย แสดงว่าพระอภัยมณีไปทำอะไรมันหรือเปล่า มันถึงไล่ตามข้ามาขนาดนี้พระอาจารย์ฤาษีเนี่ยจะช่วยให้ แต่ไม่รู้นะว่ามันจะไปหรือไม่ไปนะ
ไอ้คนน่ะหัวงอกงอกนั่งอยู่ข้างบน หัวงอก ผมขาว หน้าเหี่ยว ไอ้แก ไอ้แก หูตึงซะด้วย ไอ้แก เฮ้ย มันหูตึงหรือไงเนี่ย แก
ประธานโทษ
ว่ายังไง
คุยกับใครคะ
คุยกับมึงนั่นแหละ
ใครแก่
มึงว่าไง มึง
อ๋อ อี อีอ้วน แม่ แม่ โอ้โห ปากคอเลาะร้าย เออ แม่
กูจะถามมึงว่า มึง ผ่านมาทางนี้บ้างไหม
ผัวมันรูปร่างเป็นไง
ผัวกูเนี่ยจมูกโด่งๆสูงโปร่งตัวดำ
ผัวทำไมไม่ไปหามันล่ะ ฮะ อ๋อคนนี้เหรอใช่คนนี้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูดูก่อน เนี่ยใช่เลยผัวกูผ้าไทยมันดี มาอยู่กับมึงได้ยังไงเนี่ย
เอากูจะไปรู้เหรอกูช่วยเขามา จ้าเองอะมันเป็นยักษ์นี่เขาเป็นคน
อ่ะ
วันดีคืนดี
เดี๋ยวคนก็พูดไป กูยังไม่ได้พูดเลย
อ่ะอ่ะ
มึงว่ากูเป็นยักษ์เขาเป็นคนและอีนางนั่นอ่ะ
อ่ะ เขาเป็นคนไง
เขาเป็นนางเงือก
เขาเป็นคน
เขาเป็นนางเงือกเขาเป็นมือ
เขาจะเป็นเงือกได้ไง มึงเห็นเขาไหมเนี่ยเขาเป็นคนเนี่ย
ถ้าเป็นคนก็ต้องมีขาถ้าเป็นปลาก็ต้องมีหาง
นั่นน่ะขานั่นน่ะ
อ๋อ
อยู่บนบอกเขาจะมีขาอยู่ในน้ำเขาจะมีหาง
อ๋อ
จะบอกให้นะมึงสองคนเนี่ยจะรักกันไม่ได้ คุณเป็นอสูรนี่เขาเป็นพระอภัยมณีเป็นมนุษย์วันดีคืนดีเกิดเองหิวขึ้นมาเองจับเขาเป็นอาหารแล้วจะทำยังไง
ไม่กลับหรอก
อะไร
ว่าไงนางยักษ์
กลับไปกับน้องเถอะนะ
ไม่ไปเพราะแกเหม็นสาบ
กลับไหมนักเรียนกลับไหม
กลับไปกับ
โยคี ชีนะ
กูบอกแล้วมึงแก่ แก่แล้วมึงเกลียด
ไม่ได้แก่แค่เหยียบเปลือกกล้วยลื่นล้มเขาเรียกว่าตั้งหลัก
ว่า มึงตั้งหลักใหม่เลยมึงตั้งหลักใหม่เลย
ตั้งหลักเฉยๆพระโยคี
เอ
ที่นา ว่าโอเว ทำโวเว วุ่นวาย อีตายโหง
กูก็แหละตายโหง
ชั่วมัวเมา เฝ้าตะโพงทำไมว่ากูโกงกูก็ตกนรกเอง
สมน้ำหน้ามึงมึงตกนรกมึง
ใคร
มึงอะไร
มึงนั่นแหละ
มึงอะไร
ทำไม
เมื่อกี้มึงร้องว่ายังไง มึงร้องว่าว่ากูโกงกูก็ตกนรกเองนั่นแหละมึงมาตกนรก
เออมึงก็ตก นรกเอง อียักษ์จ๋าตาโต
เออ
โมโหมาก ลูกก็กา
ถ้ารูปร่าง
ปากกระปอกไม่เหมาะเม่ง นมสองข้างนมสองข้างนมสองข้างนี่ยากระโปรง ดูตรงเอง จับหัวของเองเขาละอา ไม่น่าชม
เออ
ดังลูกปืนยิงยักษ์ ให้ตัดไฟ ผีเสื้อกลัวตัวสั่นตัวสั่นเจียงอะไรและหนีไปตามวัวชนเอาโอม โอม เพียง โอมเพียง โอม เพียง เป็นไง เก่งไหม
อกข้าสถานหัวใจแลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์แต่
หนึ่งสองสาม